เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
รถ Eco Car สภาพกริบๆเข้ามาแล้วนะครับผมประหยัดน้ำมันมากที่ 20 กว่ากิโลลิตรเลยนะครับกับเจ้า SUZUKI CIAZ นะครับผมได้รุ่น 1.25 GL Plus กันเลยนะครับปี 2020 ใหม่ๆนะครับเนื้อตัวของเขาโคตรกริบโคตรเท่โคตรนางฟ้านะครับตัวนี้เป็นตัว GL Plus ด้วยนะครับข้อดีของรุ่นนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะได้สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะครับแล้วก็ได้สปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะครับผมมันทำให้ดู sporty มากขึ้นเท่มากขึ้นนะครับใครเป็นสาวกวัยรุ่นนะครับผมต้องการตามหารถ sporty อยู่นะครับแล้วก็ราคาประหยัดนะครับตกจากป้ายแดงมา 300,000 กว่าบาทนะครับผมวันนี้เราตั้งราคาไม่แพงนะครับเพียงแค่ 258,000 บาทนะครับตกจากป้ายแดงจาก 500,000 ไปปลายประมาณนี้นะครับผมตกไปเยอะมากๆนะครับสภาพเป็นไงบ้างออปชันมีอะไรบ้างครับพาไปดูครับไฟหน้าใสๆกิ๊งๆนะครับผมเป็นระบบ projector lens นะครับ halogen นะครับผมใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับได้โครเมียมกระจังหน้าแบบกรงเล็บเสือดาวนะครับเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับได้โลโก้ Suzuki ชัดเจนนะครับผมเท่ๆแบบนี้นะครับเราได้เป็นสีเท่ๆนะครับเป็น Silver Metallic ตัดโครเมียมนะครับผมแล้วก็ได้ตัวสเกิร์ตด้านหน้าด้วยนะครับดู sporty มากขึ้นนะครับผมเท่มากๆครับเราได้ยางปี 2023 นะครับใหม่จัดๆนะครับขอบ 15 นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับได้แม็กเท่ๆแบบนี้นะครับมีลายคาร์บอน Kevlar ด้วยนะครับได้ดิสเบรกคู่หน้านะครับใครเป็นสาวกวัยรุ่นนะครับอยากได้รถขับแล้วโดดเด่นบนท้องถนนนะครับแล้วก็ได้ดิสเบรกคู่หน้าเบรกอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างๆรถกันต่อนะครับคันนี้นะครับเราได้สเกิร์ตข้างด้วยนะครับเดี๋ยวดู sporty มากขึ้นนะครับถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับผมแล้วก็มาดูที่ด้านหลังกันต่อเลยนะครับผม นี่นะครับคันนี้ได้ตัวสปอยเลอร์ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นตัว GL Plus นะครับนี่ครับมีระบุชัดเจนนะครับ GL Plus ที่ด้านขวานะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ CIAZ เป็นฟอนต์เท่ๆของเขานะครับเป็น signature ของเขาเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราได้สเกิร์ตด้านล่างด้วยนะครับทำให้รถดูเท่ขึ้นดู sporty มากขึ้นตัดกับสปอยเลอร์ด้านบนนะครับมันลงตัวมากๆเลยมันเท่มากๆเลยครับมันสภาพแล้วก็กิ๊บๆด้วยนะครับสภาพคันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยดีกว่านะครับเจ้าของเก่าใช้มาโคตรรักษาเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในกันต่อครับผมมานั่งที่ driver seat แล้วนะครับสภาพภายในนะครับโคตรกริบโคตรใหม่นะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมดีไซน์ตรงนี้นะครับคอนเซปต์เขาคือเป็นผิวมันๆนะครับผมสะท้อนแสงได้นะครับเท่มากๆเลยผมมองแล้วผมชอบมากเลยนะครับแอร์เย็นเฉียบเลยนะครับผมปุ่มแป้นทุกอย่างใช้งานได้ 100% นะครับหน้าจอ 6.2 นิ้วนะครับผม 6.2 นิ้วเป็นระบบทัชสกรีนนะครับผมได้บลูทูธไร้สายด้วยนะครับทัชสกรีนได้เลยนะครับผมใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับตัวเกียร์นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน CVT นะครับเมื่อกี้ผมไปลองขับดูแล้วขับโคตร smooth ขับโคตรนุ่มนวลเลยครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับน่าใช้มากๆนะครับแล้วว่าเบาะกิ๊บๆเดิมๆนะครับผมไม่มีการแก้ไขไม่มีการใช้งานหนักมาแน่นอนนะครับการเดินด้าย stitching เขายังดีอยู่เลยนะครับผมไม่มีอาการไม่ดีหรือแย่ๆให้เห็นแน่นอนนะครับเลขไมล์แท้ๆที่ 78,000 โลของแท้นะครับไม่มีการกอไมล์มาแน่นอนนะครับเลขไมล์แท้ๆเลยนะครับถ้าเลขไมล์ไม่แท้เอากระโถนมาตีหัวผมเลยนะครับ แล้วก็นี่นะฮะสภาพภายใน 100%นะครับไฟใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับแล้วก็กล้องหลังก็ได้เหมือนกันนะครับเราเข้าเกียร์ R ให้ดูนะครับเนี่ยได้กล้องหลังชัดเจนมี line indicator บอกสีแดงสีส้มสีเขียวนะครับไม่ต้องกังวลกันแน่นอนนะครับว่าจะถอยชนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังกันต่อครับสภาพข้างหลังนะครับโคตรกว้างโคตรใหญ่เลยนะครับผมคันนี้มันกว้างจริงๆนะครับไม่ได้โม้นะครับมันเหลือ legroom เยอะมาก headroom ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเบาะก็ incline ลงไปข้างหลังนิดนึงนะครับและที่สำคัญนะครับเราได้แสงธรรมชาติจากข้างหลังเนี่ยเข้ามาข้างในรถค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ตัวห้องผู้โดยสารเนี่ยใหญ่มาก roomy มากรู้สึกกว้างขวางโปร่งสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็นั่งสบายด้วยนะครับได้เบาะสีดำ stitching แดงเหมือนข้างหน้านะครับสภาพกริบๆเลยนะครับไม่ได้ใช้งานเลยดีกว่านะครับได้เพาสองฝั่งด้วยนะครับเก็บของได้เพดานสะอาดนะครับไฟใช้งานได้ 100% นะครับไฟขาวด้วยนะแล้วก็สภาพข้างในผมให้ A บวกเลยครับกริบๆเลยครับเดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างรถกันหน่อยนะครับว่าโดนชนมาไหมนะครับนี่ครับที่ driver seat บานคนขับนะครับ ไม่มีการผิดปกติให้เห็นแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบกลมแบนเรียบนะครับหลังขวานะครับให้ดูกันเต็มๆเลยนะครับไม่มีการย้อมแมวมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างซ้ายกันต่อครับมาดูที่หลังซ้ายเลยนะครับเดิมๆนะครับผมไม่มีการย้อมแมวมาแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คกลมแบนเรียบนะครับมาดูหน้าซ้ายกันเลยนะครับ หน้าซ้ายนะครับเดิมๆไหมครับเดิมแน่นอนนะครับไม่จะเอ๋ไม่มีเปิดมาเป็นสีเขียวสีแดงอะไรนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับแถมความจริงใจแถมความ ถูกต้อง 100% ให้ลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันต่อครับมาดูกันเลยนะครับใต้ฝากระโปรงนะครับห้องเครื่องเดิมๆเดิมๆนะครับผมคานหน้านะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับไม่มีการย้อมแมวแน่นอนครับเม็ดอาร์คครบถ้วนนะครับผมแล้วก็มาดูที่ซุ้มหัวโช้คด้านหน้าขวากันเลยนะครับรอยป้ายเดิมๆนะครับผมไม่มีการแก้ไขมาแน่นอนนะครับน็อตไม่เคยโดนไขเลยนะครับน็อตด้านขวานะครับกระโปรงเดิมๆเสียงใสๆแผ่นกันความร้อนเดิมๆนะครับมาดูที่ซุ้มหัวโช้คด้านหน้าซ้ายกันต่อนะครับ เดิมๆเดิมๆจากโรงงานนะครับซ้ายขวาเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูที่น็อตยึดฝาโปรงด้านหน้าซ้ายกันเลยนะครับไม่มีการไขไม่มีการโดนประแจแน่นอนนะครับสรุปเลยนะครับคันนี้โคตรประหยัดนะครับ20 กว่ากิโลลิตรนะครับโครงสร้างภายนอกภายในกิ๊บๆไม่เคยผ่านอุบัติเหตุมาเลยนะครับเจ้าของเก่าใช้งานดีมากครับสรุปนะครับผมชอบมากครับดีมากครับสรุปกันครับเจ้า SUZUKI CIAZ คันนี้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ประมาณ 4,500 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับใครสนใจซื้อสดนะครับไม่ต้องเสียภาษีแวตเพิ่มอีก 7% นะครับราคาไหนราคานั้นนะครับเพียงแค่ 258,000 บาทเท่านั้นเองนะครับตกจากป้ายแดงมา 300,000 กว่าบาทเลยนะครับผมรถปีใหม่ๆแบบนี้ราคาตกเยอะแบบนี้นะครับสภาพกิ๊บๆโครงสร้างเดิมๆนะครับผมใครสนใจนะครับบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับหรือว่าใครนะครับต้องการจะซื้อผ่อนนะครับฟรีดาวน์ได้เลยถ้าเครดิตดีนะครับดอกเบี้ยเราเริ่มต้นเพียงแค่ 0.79% เท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญนะครับเราออกใบรับประกันแบบนี้ให้ด้วยนะครับรับประกันอะไรนะครับรับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับผมหากพบเจอที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับเรากล้าซื้อคืนราคาเต็มทุกคันนะครับแล้วก็หลังการขายครับเรามี warranty เครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ1 ปี 10,000 กิโลเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครรับรถไปแล้วมีปัญหานะครับเรามีทีมช่างมืออาชีพพร้อมดูแลคุณแน่นอนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายถ้าอยู่ใน warranty นะครับใครสนใจเจ้า Ciaz คันนี้นะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาโดยตรงนะครับเดี๋ยวมีทางแอดมินผู้ใจดีๆดูแลคุณแน่นอนครับ